สวัสดีครับมาพบกับรีวิว huawei gr ห้า 2017 ในคลิปที่สองนะครับ ก็มาพบกับการ รีวิวการใช้งานทั่วไปแล้วก็ซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ สำหรับสเปคคร่าวๆก็แจ้งไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็จอ ห้าจุดห้า นิ้ว ซี พี ยู Kirin หก หกห้าสอง น่าจะถ้าจะไม่ผิด หนึ่งจุดแปด กิกนะครับ ก็ Octa Core แรมสาม รอมสามสิบสอง นะครับ แบต สามพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ กล้อง สิบสอง ล้าน บวก สอง ล้านนะครับ แล้วก็กล้องหน้า ห้า ล้านนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ แล้วก็มี Finger Scan สี่จี นะครับ ก็สเปคก็ไม่มีอะไรมาก วัสดุโลหะก็เป็น เป็นแบบโลหะ แล้วก็กระจก สองจุดห้าดี เป็นกระจกโค้งๆนิดๆนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า อ่า สำหรับ เซต สำหรับ setting นะครับ ก็ มีเมนูทั่วๆไปนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก มี Wi-Fi Bluetooth อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Home Screen Mode ก็จะมีแบบ Light นะครับ แล้วก็แบบ เต็มรูปแบบนะครับ แบบ Light ก็สำหรับผู้สูงอายุหรือว่าเด็กหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ ที่ เพิ่งเริ่มใช้ Android แล้วก็มี Display ก็ไว้ปรับหน้าจอ Sound ก็ไว้เสียงนะครับ แล้วก็ การแจ้งเตือนต่างๆ User นี่ก็เอาไว้เลือก User ว่าเราจะเลือกแบบ เงียบแบบเสียงดังแบบ Outdoor อะไรต่างๆนะ กด ไม่โดน ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เลือกได้หลาย User แล้วก็มี Finger Scan นะครับ Finger Scan นี่ก็จะสามารถ ใช้สแกนลายนิ้วมือได้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นชัตเตอร์กล้อง ใช้ลาก ลากเพื่อ เขาเรียกอะไรอะ เอาการแจ้งเตือนลงมานะครับ เนี่ยครับ ลากขึ้นลงโดยไม่ที่ไม่ต้องสัมผัสหน้าจอ แล้วก็เลื่อนเปลี่ยนรูป แล้วก็ ประมาณนั้นนะครับ ก็ใช้ได้ใช้ได้ค่อนข้างหลายอย่าง ผมชอบที่สุดคือเป็นชัตเตอร์กับลากการแจ้งเตือนลงมาเนี่ยครับ โดยที่เราไม่ต้องสัมผัสหน้าจอเลยนะครับ ดูนะครับ รูดปรื๊ดลงมาอย่างนี้ อ่า การแจ้งเตือนก็ลงมา พอเราดูเสร็จเราก็เลื่อนขึ้นปุ๊บ อย่างนี้ ก็คล้ายๆออกแนว trackball สมัยก่อนนะครับ อ่า แล้วก็มี Finger Scan แล้วเราก็มี เอ่อ Screen Lock นะครับ แล้วก็ password ก็ปกติทั่วไป Smart Assistant นี่ก็น่าจะเป็นพวกคล้ายๆ เอ่อ การช่วยเหลืออย่างเช่นพวก เอ่อ Easy Touch อะไรคล้ายๆ แนวๆอย่างนี้นะครับ ไม่แน่ใจ นี่การรบกวน Huawei ไอ ดี ก็ไปสมัครกันไว้ได้ Account ต่างๆนะครับ แล้วก็มีแอปนี่ก็คือรวมที่เก็บแอปต่างๆ อันนี้คือผมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ภาษาไทยก็ไปเปลี่ยนกันเอาได้ เพราะว่าเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ Advanced Setting นี่ก็เป็นการ Setting ข้างในอีกทีหนึ่ง อัปเดตนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูล About Phone นี่ก็เอาไว้ดูข้อมูลโทรศัพท์ ไม่มีอะไร อืม Advanced Setting Advanced Setting ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มี Language and เอ่อ Date Time Language and Region นี่คือภูมิภาคนะครับ แล้วก็มี Memory and Storage เป็น แรม กับที่เก็บข้อมูล แบตเตอรี่นะครับ เราก็เข้าไปดูแบตได้ การป้องกัน Location ต่างๆนะครับ แล้วก็มี เอ่อ หมดแล้วนะครับ แล้วก็มี เอ่อ เขาเรียกอะไร โหมดสำหรับผู้พิการนะครับ ต่างๆ แค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว อ่าก็ต่อไปก็ไปดูเรื่องของกล้องนะครับ กล้อง กล้องตัวนี้ก็ความละเอียด สิบสอง ล้าน สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีกล้องอีกตัวหนึ่งเป็นกล้องเล็กๆ ก็ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะครับ ก็เป็นกล้องคู่นั่นเอง
ไปครับ การด้านหลัง เอ้าตามพลิกกันด้านหลัง ล็อกคอล็อกคอ
ก็ถือว่าเป็นกล้องที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ
ดำก็เป็นห่วงครับ
อ่า
ผมขอโทษเฮ้ยแต่เหมือนพี่ก็เก่งกว่าเราอีกเนี่ยโอ้ก็จัดการคนเดียวจบจบเลยครับสองคน นะผมก็ต้องดูนะครับ นี่โอ้โห เข้าลงท้ายท้าย เรียบร้อยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอือต่อยอือมาหัวหมัดขวาซ้ายเข่าอือตามมาโอ้จบเลย
อืม ถือว่าค่อนข้างโอเคครับ
บอกว่ามันอินดี้นะครับอินดี้มากเลย ที่มีคนเกมมาครับเอ้า
อืม
นี่คือที่มาเหรอ ตามนะครับบอกแต่
กล้องหน้าก็ถือว่าดี ค่อนข้างดีเลย
มันเอาหุ้นของเราทั้งนั้นเลยเนี่ย
ตัวกล้องรีวิวค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่ามัน จะ ติดโต๊ะไปหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไร สำหรับ การเล่นเกมก็เล่นเกมได้ปกตินะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็คะแนน AnTuTu เครื่องนี้ก็ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ แอปโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ก็เล่นได้ปกตินะครับ พวก เอ่อ Facebook ไลน์ Twitter หรือว่า Instagram หรือว่าพวกแอปไลน์ต่างๆ เอ่อ บีกง Bigo It's Me หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ เล่นได้หมดนะครับ ไม่ต้อง ห่วง ก็ลงเกมไว้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร เสียงลำโพงก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้
ถือว่าเย็นนะครับ อันนี้ การ์ดจอมัน รุ่นประหยัดไฟนะครับ ไม่ค่อยกิน ไม่ค่อยกินไฟเยอะนะครับ ใช้ supply
ลำโพงก็จะออกขวามือนะครับ
ต่ำครับ สี่ร้อย วัตต์ ก็เหลือๆแล้ว ยิงไปหนึ่งที อืม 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 เฮ้ย โทรแจ้งตำรวจเหรอ
อืม แสงหน้าจอก็เปิดไว้แค่นี้นะครับ ไม่ได้เปิดไว้มาก ก็ถือว่าจอค่อนข้างโอเคเลย อ่า ต่อไปเราจะไปดู เรื่องของเกมนะครับ เกมเลื่อนสิลูก เกม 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 God of Rome ไปไหนแล้วล่ะ เกม God of Rome นะครับ เป็นเกมที่ค่อนข้างจะภาพสวยแล้วก็กินสเปคอยู่ อืม อ๋อ มันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเนาะลืม อืม รีวิวเล่นเกมผ่านกล้องนี่เป็นอะไรที่ ค่อนข้างยากลำบาก เอาอย่างนี้ดีกว่า ตายนะครับ ก็ถือว่าลื่นไหลมากเลยนะครับ เกมภาพขนาดนี้ ถือว่าโอเคมาก อืม ดูความลื่นไหลของภาพนะครับ frame rate เจอเมดูซ่านะครับ อื้อหือ น่ากลัว เกมนี้ก็เล่นคล้ายๆพวกเกมต่อสู้พวก Marvel พวก เอ่อ Mortal Kombat พวก เกมอะไรแนวๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปโหลดมาเล่นกันดูสนุก นะฮะ ก็สำหรับ huawei gr5 2017 นะครับ ก็ จุดเด่นของเขาก็อยู่ที่กล้องคู่นะครับ แล้วก็ งานประกอบที่ดีสแกนลายนิ้วมือที่ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็มี เอ่อ หน้าจก เอ้ย หน้า หน้าจก หน้าจอเป็นกระจก สองจุดห้าดี นะครับ ลำโพงก็โอเค เสียงหูฟังก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรอ่ะ แบตเตอรี่ที่ค่อนข้างโอเคไม่ถึงกับ เอ่อ อึดมากมาย แต่ก็ว่าอยู่ได้ทั้งวัน แล้วก็ใช้งานทั่วไปได้ค่อนข้างโอเค กล้องถ่ายวิดีโอได้เสียงดีมากนะครับ สเตอริโอแยกซ้ายขวาด้วย สำหรับใครที่เน้นถ่ายวิดีโอนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้แล้วครับ ราคา แปด แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทนะครับ แล้วแต่ร้าน แล้วแต่ โปรโมชั่น แต่สิ่งสำคัญคือทุกร้านจะต้องมี Memory Card ให้ สามสิบสอง กิกนะครับ ถ้าร้านไหนไม่มีทวงเลยนะครับ เขาอาจจะเก็บไว้เองนะครับ ก็เอาไว้พบกันรีวิว เครื่องต่อไปนะครับ ในคราวหน้า สวัสดีครับ